สวัสดีคุณผู้ชมแฟนๆวันบันเทิงครับ คุณอยู่กับผมพัตโตะในวันบันเทิงนะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันที่ 2 มกราคมแล้ว แต่พัตโตะยังคงเก็บตกภาพบรรยากาศการเฉลิมฉลองสุดยิ่งใหญ่ของประเทศไทย ส่งท้ายปี 2566 มาฝากกัน ยิ่งใหญ่ขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
สนุกจุดจัดกับศิลปินเคป๊อปตัวท็อปต้องยกให้กับงานไอคอนสยาม Amazing Thailand Countdown 2024 ที่ดึงเอา3สมาชิก GOT7 ทั้งแบมแบมฮิคยอม และมักต้วนมารวมตัวให้เหล่าอากาเซ่ได้กรี๊ดสลบเลยล่ะค่ะ ส่วนคอมตัสเนี่ยก็ต้องยกให้กับเหล่าเด็กฝึกจากรายการช่วงเอเชียไทยแลนด์ที่มาระเบิดเสน่ห์โปรยความสดใสเต็มขั้น จัดเต็มไม่แพ้กันกับงาน Central World Bangkok Countdown 2024 ที่ขนเอาทัพ 65 ศิลปินไทยและอินเตอร์ หนึ่งในนั้นก็คือหนุ่มยองแจGOT7มาเสิร์ฟความฟินแบบ non-stop
สวัสดีสวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีปีใหม่นะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ชิคสุดๆต้องยกให้กับงานสยามพารากอน The Glorious Countdown Celebration 2024 ที่ขนทัพศิลปินไทยสุดป๊อปมอบความสุขข้ามคืนสุดปัง และอีกหนึ่งงานที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันสำหรับพัทยาเคาท์ดาวน์ 2024 เนรมิตชายหาดพัทยายาวเกือบ 3 กิโลเมตร อัดแน่นศิลปินไทยส่งความสุข โดยเฉพาะการกลับมารวมวงเฉพาะกิจอีกครั้งกับพีชพีระและบอยพีชเมเกอร์พร้อมด้วยเป๊กผลิตโชคที่ขนเพลงฮิตส่งท้ายให้กับแฟนๆ ปิดท้ายปลุกชายหาดให้สะเทือนกับ God Fucking Hero ส่งท้ายปีแบบฟินๆล้นหาดเลยล่ะค่ะ
ยังมีอีกหนึ่งบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมครับ เป็นความน่ารักของ 2 คู่จิ้น ติวเตอร์กับยิมสองคนนี้เขาชวนแฟนๆมาชมซีรีส์พี่เจตคนกลางตอนจบพร้อมๆ กับพวกเขาครับ ไปติดตามกันพร้อมกับข่าวอื่นๆใน Entertain Mouse เลยครับ
Entertain Mouse
ขอเมาส์หน่อยนะ
เป็นการลาจอที่อบอุ่นอบอุ่นจริง ๆ เลยล่ะค่ะสำหรับซีรีส์ Feel Good อย่างพี่เจตคนกลางที่สองนักแสดงนำติวเตอร์-ยิมเขาชวนแฟนคลับมาร่วมส่งท้ายตัวละครไปพร้อม ๆ กัน พร้อมเสริมทัพเพื่อนๆนักแสดงในซีรีส์เรื่องนี้ร่วมสร้างความประทับใจเพื่อแทนคำขอบคุณให้กับแฟนๆนั่นเองล่ะค่ะ
จริงๆก็อยากขอบคุณแบบแฟนคลับทุกคนนะครับที่แบบเหมือน support ซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมา ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่แบบค่อนข้างจะยาวนานครับ
มันเป็นประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่างเยอะมากจริงๆเราก็เต็มที่กับมันค่อนข้างเยอะมาก
มอบความสุขต้อนรับปีใหม่กับรายการพิเศษที่ยกทัพศิลปินนักแสดงคุณภาพเตรียมมอบให้กับแฟนๆผ่านหน้าจอช่องวัน 31 ในรายการวันสังสรรค์ที่วันนี้หนุ่มหล่อหล่ออย่างแจม รชตะเขานำทีมศิลปินนักแสดงมาการันตีความฟินให้ได้ฟังกันแบบนี้ค่ะ
ต้อนรับปีใหม่เนาะมันก็ต้องสนุกสนานอยู่แล้ว รับรองว่าแต่ละเพลงทุกคนโยกด้วยกันได้แน่นอน
ก็มอบความสุขมาให้กับทุกๆคนค่ะในช่วงปีใหม่ไม่อยากให้ทุกคนเครียด เพราะความสุขก็ต้องช่วงปีใหม่ และก็ตลอดปีตลอดไป และก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมาม่วนมาสุขมาสนุกกับพวกเรานะคะ
หมดเวลาของวันบันเทิงแล้วครับ พรุ่งนี้วันพุธกลับมาเจอกับพัตโตะได้ใหม่ในวันบันเทิง8โมงเช้านะครับ สวัสดีครับ
ยังอยู่เลนที่ดี